กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจมหินติลโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆรวมถึงแฟนคลับทางด้านสปป.ลาวก็มีด้วยนะครับ นะครับมาเรียบร้อยโอ้ เมื่อวานนี้วุ่นวายชายทะเลแล้วก็โอ้โหเผลอหลับไปหลายรอบเหมือนกันนะ <laughs> ถึงหมอนไม่ได้ครับคนทำงานมาเหนื่อยๆฮะ
一品哦。
มีหมอนที่พร้อมนอนทันทีบางทีก็จบที่โซฟา <laughs> ไม่ถึงเตียงนอนนะ
跟办卖把卖。
<laughs> ครับโอ้ลุยสามสามสองวันติดแล้ววันนี้ขอโยกย้ายมาที่มาจองเว เอ้ยใจเย็นๆนะครับสำหรับพี่ๆที่ขอเกมวายเบเนโตหรือนผีคาวบอยมาเดี๋ยวแอดเจมจัดให้ จะร่วมเดี๋ยวขอมาที่มาจองเวก่อนเพราะว่า โอ้โหไม่ได้เล่นกี่วันแล้ววะเนี่ยเอาจริงนะคือไม่ได้เล่นเลยมาจองเวอะ
爽手啲啦，蚊都瞓㗎。
นะ มาเดี๋ยวมาลุยกันหน่อยครับสำหรับมาจองเวนะวันนี้ออกตัวก่อนว่าวันนี้ทุนไม่เยอะ
碰乜鬼嘢啊？碰晒我啲嘢。
นะช่วงปลายเดือนก็งี้แหละนะประหยัดประหยัดแล้วกัน <laughs> วันนี้ทุนมาแค่500 บาทเดี๋ยวขอปรับไปที่เบ็ด3 บาทก่อนดีกว่า
三公我最后咪就
นะครับเดี๋ยวขอกดล้างหน้ากระดานไปก่อนนะเดี๋ยววันนี้เล่นไม่ใช่สูตรหรอกทุนน้อยก็มีเล่นแค่ไหนได้แค่นั้นแหละนะครับ
二条。
ถ้าบอกว่า
发财。
ไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรก็คงไม่ถูกนักฮะมาเล่นก็ต้องหวังกำไรอยู่แล้วนะเอามาเปิดนี้ดีนะ67 บาทโอ้โหดูทรงแตกนอกน่าจะเอาเรื่องว่ะวันนี้ ดูทรงแตกนอกน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ มาดูฮะไปเรื่อย วันนี้แอดเจมกินข้าวกับอะไร
五条。
ช่วงเที่ยงเนี่ยกินไอ้ข้าวตำสั่งปกติไม่ใช่ข้าวตำสั่งเดี๋ยวข้าวราดแกงนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆลงหรอกเพราะว่ารีบมากฮะรีบกินรีบไปทำงาน
二条。
นะแต่ว่าเมื่อช่วง
东园一点红。
พักช่วงเบรก เมื่อช่วงตอนบ่ายๆก็ไปซื้อไอ้อะไรนะนึกอยากกินน่ะข้าวเกรียบปากหม้อ นะพี่ๆท่านใดเคยกินฮะนะ <laughs> ใครจะไม่เคยกินปะข้าวเกรียบปากหม้อน่าจะเคยกินกันหมดแหละนะ อร่อยอร่อยฮะ2 ชิ้น30 บาทก็น่าซื้อนะไม่แพงฮะ
东园一点红。
อร่อย นานๆได้กินทีฮะไม่ค่อยได้กินเลยนะข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ย นะที่เจมถ่ายลงให้ดูนั่นแหละแล้วก็บอกที่นึงวันนี้มีกิจกรรมติดตามกันให้ดีนะครับวันนี้มี กิจกรรม แจกอีกแล้วเหรอไอเจมแน่นอนครับผมไอเจมแจกอยู่แล้วแจกเรื่อยๆมีโอกาสไม่ได้หาเรื่องแจกนะก็แสดงความยินดีกับนะเพื่อนๆพี่ๆที่ส่งรายชื่อมาในกิจกรรมเรียกชื่อเขาให้ชินว่าพี่ๆเนี่ยอยากให้แอดเจมเรียกแทนตัวพวกพี่ๆว่าอะไรนะครับก็มี3อันดับนะที่
东园一点红。
คัดเลือกกันมาแล้วคือเจมไม่ได้คัดคนเดียวนะเจมมี เพื่อนๆคือเอาให้คนนั้นคนนี้ดูให้พวกเพื่อนให้พวกพี่เขาดูด้วยนะครับก็มีชื่อที่เข้าตา3 รายชื่อแล้วก็มีชื่อที่คะแนนโหวตสูงสุดแล้วแหละตอนนี้
东园一点红。
นะครับ คะแนนโหวตสูงสุดคือชื่ออะไรชื่อว่าสุ่มเจ้านี่ พวกพี่ๆดูแป้ง3ปองสาวเยอะใช่ไหม <laughs> ไอเรียกพวกพี่ๆว่าสุ่มเจ้า ต่อไปก็จะเรียกว่าสุ่มเจ้า
花都谢了。
นะครับ มาวันนี้
二条。
เอาแตกนอกดีนะแตกนอกดีฮะ แตกนอกดีแตกนอกเรื่อยๆอาจจะดอกใหญ่ดอกเล็กบ้างนะ เนี่ยเล่น bet 3 บาทก็แตกประมาณนี้แหละโดยประมาณฮะ ถ้าไม่โบ้มมาจริงๆฮะได้ดอกใหญ่เป็นหลักร้อยนะ
二条。
24แปลงร่างไวแล้ว พูดนิดนึงพี่ๆครับในช่อง YouTube เนี่ย แอดเจมเลยอยากให้ถึงแบบ Subscribe แบบ เยอะๆจริงๆถึงขนาดที่ว่าให้มัน ไอเปิดรับรายได้ได้นั่นแหละฮะ เหมือนเกมหน่วงนิดนึงนะมันช้าๆว่ะ มาขอดอกแรกมาก่อนครับเข้า free spin มาดอกแรกก่อนได้ไหมอ๋อไม่เข้า แล้วก็ตามสูตรเข้า free spin ยากๆเดี๋ยววันไหนเนี่ยถ้าแบบ มาจองเวใจดีเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันฮะ แต่ส่วนตัวเจมมองว่ามาจองเวเนี่ยเป็นเกมที่แตกดีระดับหนึ่งเลยนะให้เป็นอันดับ2แล้วกันสำหรับมาจองเวรองจากสาวถ้ำนะครับอันดับ3ก็เป็นวายเบนิโต้แล้วกันที่เล่นบ่อยๆลักกี้เนโกอยู่ไหนไอเจมลักกี้เนโก ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหาช่วงเล่นแล้วกันลักกี้เนโกนะครับ แต่ก่อนเจมชอบมากเลยนะลักกี้เนโกเล่นสนุกฮะภาพมันสวยเป็นรูปน้องแมวด้วย นะส่วนตัวชอบเลยแหละ ก็เลยเล่นแต่หลังๆวันนี้พอมาเจอสาวถ้ำกับมาจองเวกับเกมใหม่ไบเบโต้นะผีคาวบอยอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะลักกี้เนโกแต่ว่าขอเกมมาได้นะจริงๆน่ะ ขอมาเกมไหนก็ได้เดี๋ยวเจมจะไปเล่นให้ดูแต่ไม่รับประกันนะครับไม่รับประกันว่าจะบวกไหมนะ
五条，二条。
แต่เล่นให้ดูได้แน่นอนอาจจะแบบทุน500อย่างเงี้ยเล่นให้ดูได้ฮะว่าลายของเกมมันออกเป็นยังไงมันบวกยังไงมันทำกำไรตรงไหนซื้อ free spin อะไรตรงไหนที่ขอกันมาได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น inbox ทางด้านข้อความของ Twitter หรือทางช่อง YouTube นี่แหละ นะคอมเมนต์กันมาได้ฮะเดี๋ยวเจมจัดให้แน่นอนขอขยับไปที่ bet 5 บาทแล้วนะลืมบอกนะ เจมขยับมาที่ bet 5 บาทนะเนี่ย นะครับมาที่ bet 5 บาทเรียบร้อยมาขยับขยายขึ้นไป พอรู้สึกว่า วันนี้แตกนอกดี เอา auto ไปเลยแล้วกันฮะ30หมุน วันนี้แตกนอกดีนะ
东园一点红，
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้คือเราขยับเลยฮะไล่ bet ขึ้นไปเลย นะ
东园一点红。
สวย เพราะว่าอะไรฮะถ้าแตกนอกดีแบบนี้เนี่ย การที่เราเพิ่ม bet ไล่ bet ขึ้นไปสูงๆมันจะมีโอกาสบวกเยอะสวย
前
นี่ไงแถวเต็ม100มาแล้วจ้า100โอ้โหวันนี้ก็ฝนจะตกอีกแล้วว่า ดีนะไม่ได้ซักผ้าไม่งั้นเนี่ยเหม็นอับแน่นอนเมื่อไหร่วันแดดจะออกแรงๆลุ้นในสักวันหนึ่ง ขอเป็นวันซักผ้าเป็นพิธีขอฝนอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะพิธีซักผ้า สวยงามพระเพจจัดไปแล้วแถวเต็ม24 บาทเอาดิ ส่งมาดิแถวเต็ม75 บาท combo นี้ไป100อยู่นะจ๊ะบอกเลย3 บาทก็ยังดี100มาอีกแล้วจ้าร้อยที่2ขยับขยายพอขยับไปขึ้นมา bet 5 บาทแล้วเป็นเรื่องเรียกได้ว่ามันเห็นน้ำเห็นเนื้อเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาจ้า มีแค่นั้นแหละไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ว่าการเพิ่ม bet นี้ต้องเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องเพิ่มให้มันถูกจังหวะนะ
二条，
ต้องเพิ่มให้ถูกจังหวะจริงๆไม่งั้นนี่หมดตูดนะครับผม <laughs> บอกก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นนี่หมดได้เหมือนกัน
二条，
บอกเลยนะครับ
全中。
สวยไปดิ โอ้ย เอ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยเหมือนเกมกระตุกกระตุกให้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เหมือนเกมกระตุกนิดนึงฮะแบบนี้ละสวยนะบอกเลย free spin ยังไม่เข้าครับผมวันนี้ free spin รอบนี้ยังไม่เข้าเลยยังไม่เห็นเข้าเลย เอาอย่างนี้นะถ้าบวกถึงสัก 1,000 เดี๋ยว เจมขยับ bet ไล่ bet ขึ้นไปเป็น bet 10 บาทนะเดี๋ยวลงเดิมพันครั้งละ10 บาทแล้วกัน นะครับ
二条，
พี่ๆหลายท่านก็คงรู้แล้วเนาะว่าเจมเลี้ยงแมวเนาะ
东月一点红，
ไม่มีไม่ใช่กิจกรรมนะพูดเฉยๆ
五条，
นะครับโอ้โห พี่หลายคนก็ส่งรูปแมวมาให้ดูด้วยทาง inbox ข้อความนะครับเป็นคนรักสัตว์ฮะเป็นคนรักสัตว์เนาะ น้องแมวเขาไม่รู้สิส่วนตัวเนาะน่ารักมันน่ารักนะ
五条，
มาดิแถวสามแปลงร่างเป็นวายแล้วแม่จ้าอ๋อ2 กับ 4เอาเรื่องเป็นเตกถึงด้วยเอาดิ19
东月一点红，
บาทมาดิ combo นี้ไป53 บาทไปเรื่อยๆครับผมถึง 1,000 เมื่อไหร่เจมขยับขยาย bet ขึ้นไปเป็น bet ละ10 บาทนาทีเพื่อจะนะให้มันบวกเยอะขึ้นถ้าเกิดว่ามันเข้ารางวัลไม่งั้นเราจะเสียโอกาสมาเล่น bet ละ5 บาทอยู่นี้เมื่อไหร่จะรวยกับเขา <laughs> นั่นแหละครับ ต้องขยับนะต้องขยับนะไม่งั้นเนี่ยเสียโอกาสนะถ้าเกิดว่ามันแตก big win รางวัลใหญ่หรือว่าแม้กระทั่งเข้า free spin ก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต้องอ่านเกมดูสักหน่อย
一点红，
นะครับ รายละเอียดของกิจกรรมพี่ๆถามมานะใครที่เพิ่งมา follow เจมเพิ่งมาติดตามใหม่หรือเพิ่งเห็นคลิปนี้นะรายละเอียดของกิจกรรมจะอยู่ใน Twitter @เจมหินติดล้อทั้งหมดนะ search ได้เลย Twitter หรือ X @เจมหินติดล้อเจมจะลงกิจกรรมอยู่ในนั้นนะ
二条，
รายละเอียดของกิจกรรมไม่มีอยู่ใน YouTube ช่องนี้นะครับต้องไปติดตามที่ Twitter นะเพราะว่าเจมเขียนอธิบายอะไรไว้หมดแล้วกติกาข้อ 1 2 3 นะแล้วก็บอกอีกทีว่า การร่วมกิจกรรมเนี่ยพยายามทำให้ครบตามกติกานะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอบถูกแต่คุณทำไม่ครบตามกติการะบบสุ่มจะไม่ดูดรายชื่อคุณเข้าไปในระบบนะครับ บอกแล้วจะมาโวยวายไม่ได้นะมีพี่ๆมีหลายคนเนี่ยมาโวยวายเหมือนกันเอ้าตอบถูกทำไมไม่ได้รางวัลก็คุณทำไม่ตามถูกตามกติกาโอ้หัวจะปวด เจออีกแล้วแบบนี้เยอะด้วย ขอร้องเธอเหนื่อยพอแล้ว <laughs> นะครับแค่ทำตามกติกาแค่นั้นเองนะเห็นไหมพี่ๆหลายท่านก็ได้รับรางวัลกันไปง่ายๆนะทำตามกติกาที่เจมตั้งไว้ครับแค่นั้นข้อ1ข้อ2ข้อ3ทำให้ครบ นะพี่ๆได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทันทีแล้วก็สังเกตไหมว่า พักหลังๆมาเนี่ยพอเจม บวกได้เยอะขึ้นเนี่ยเจมก็จะจัดรางวัลเจมจะจัดกิจกรรมที่มีรางวัลเยอะขึ้นอย่างกิจกรรมล่าสุดคือกิจกรรมเรียกชื่อเขาให้ชินเนี่ย นะเจมเริ่มสตาร์ทที่200บาท300บาทและ500บาทตามลำดับนะครับเดี๋ยวกิจกรรมนี้เดี๋ยวประกาศรางวัลแล้วเดี๋ยวแจกรางวัลกัน นะครับใจเย็นๆนะครับพี่ตอนนี้ก็เพิ่งโหวตกันไป นะไปช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับให้ความร่วมมือกันเยอะๆรับประกันนะ โอกาสหน้าเนี่ยเจมจัดให้แน่นอนนะครับรางวัลเนี่ยกิจกรรมเนี่ยจะจัดถี่ขึ้น นะแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่ง ใครเข้ามาใหม่มากด follow ให้เจมด้วยนะครับเจมเห็นนะว่ามีพี่ๆที่เข้ามาดูกิจกรรมมาดูนู่นนี่นั่นความเคลื่อนไหวแต่ไม่กด follow ให้เจมเลย ทำไมไม่กด follow Twitter ให้เจมเลยอ่ะใจร้ายจังเลย <laughs> กดหน่อย ถ้าผู้ติดตามถึงนะเจมมีกิจกรรมในใจบอกแค่นี้ถ้าผู้ติดตามถึงตัวเลขที่เจมตั้งไว้นะ
二条。
ใครแอบดูบ่อยๆเนี่ยแล้วแคปมาส่งเจมดีไม่ดีเดี๋ยวจัดแจกรางวัลอีกซะเลยดีไหม
二条。
เดี๋ยวจัดแจกรางวัลอีกดีซะเลยไหม โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงพันเนี่ยผู้ติดตามเร็วๆฮะรีบมากดเถอะนะไม่ได้เสียหายอะไรน้องเจมมีแต่ความบันเทิงมอบให้กับกิจกรรมที่แจกเงินรางวัลให้พี่ๆนี่แหละ นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนะมาโกยกับเจมนี่แหละเพียงแต่มาร่วมกิจกรรมและทำตามกติกาที่เจมบอกนะแค่นั้นเองโอ้ยถึง 1,000 แล้ววะ ถึง 1,000 แล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับปรับไปที่เบ็ด10 บาททันทีแล้วในชั่วโมงนี้ ไม่ต้อง อะไรมากมายทั้งสิ้นครับขอขยับขยายไปที่เบ็ด10 บาททันที ขอกดเทอร์โบเลยได้ไหมถ้ามันจะเข้ามันก็เข้านะไม่โกง free spin มาแน่ๆลงมาเรียบร้อยสู่เรียกกระเพเตก ว่ายังไงล่ะซุมเจ้าเอาเรื่องบอเอาเรื่องบอ มาครับผมยี่มาแล้ว free spin โอ้โหรอโคตรนานวันนี้ รอ free spin โคตรนานจริงๆดอกแรกขอปังๆเลยได้ไหมอย่าเกลือได้ไหมนะแต่ปกติดอกแรกคือมันเกลือไงครับสมเจ้า <laughs> โอ้ อย่าให้เกลือนะ ขอปังๆ บวกสัก500ได้ไหม2 3สวยงามพระเปลคูณ4โบไปดีตรงนี้170และ3 4ถึงด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าอ๋อโอ้โหแถว3ไม่มีตัวต่อด้านบนมันรอแล้วไม่งั้นละตัวเชื่อม2กับ3บอไม่ดอกใหญ่มาแล้วครับบวกทั้งหมดทั้งสิ้นตอนนี้คือ310 บาท ในเข้ากันเข้า free spin รอบนี้นะ มาแล้วกำไร300ไม่ใช่สิถ้านับจริงๆกำไร800นะเพราะทุนจะมา500 บาทนะวันนี้ทุนน้อยหน่อยนะเล่นตามกำลังที่มีแหละ ปรับเบ็ดปรับอะไรนะจัดการหน้าตักตัวเองให้มันได้ ให้มันโอเคให้มันปลอดภัยเอาบอกที่นิ่งแล้วกันนะครับไหนๆก็พูดแล้วถึงเรื่องการเล่นเจมไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเจมเล่นให้ชมเพื่อความสนุกความบันเทิงก็พอ เอาเป็นว่ารู้กันไปคุยกันใน Twitter แล้วกัน <laughs> พูดไปก่อนเดี๋ยว YouTube เขาไม่ชอบเดี๋ยวจะโดนแบนแค่นั้นเองฮะ <laughs> โอ้โห มันก็เกือบจากเกลือนะเอ้า400กว่าแล้วก็ขยับขยายไปดีกว่าไป มาสักทีเถอะ ขอสักดอกหนักๆแค่นั้นเองฮะ มา เบ็ด10 บาทนี่แหละไปมีแค่ไหนเล่นแค่นั้น <laughs> กำไร900แล้วเอามาสู้เขาเอาเฮสู้เขาแอดเจมสู้สู้แอดเจมสู้ตายแอดเจมไว้ลายสู้ตายสู้สู้ <laughs> โอ้โหกูบ้าคนเดียวเลย <laughs> โอ้ต้องขึ้นสแตนเชียร์แล้วเนี่ยเอาดิ ขอหนักๆมาสักดอกเถอะไม่จะโอ้2 3สวยงามพระราเป็ดของโบดีไปถึงด้วยแถวไกลแล้ววายแปลงร่างไปด้วยแถว2คอมโบนี้สวยครับผม200เอาดิ เบสิบาทแต่200ก็เอาเรื่องอยู่เด้อ ไปครับ กำไร 1,000 บาทแล้วตอนนี้ทุนท้วนเลย ยาวไป free spin เข้าอีกไหมจ๊ะมาเลยพร้อมรับทุกแรงกระแทกจังหวะนี้แล้วเตะนกมันเอาจริงๆเข้าฟรีมาอีกหนึ่งดอกดีครับแถวเต็มมา457เข้า free spin ด้วย combo 2ชั้นฟันธงโอ้โหของโปรดมาเยอะเยอะ เอาดิ เก็บมาก่อนเลยครับเข้า free spin อีกหนึ่งรอบ รอบนี้เจมว่าไม่เกลือ free spin รอบนี้ไม่เกลือแน่นอนกำไรเท่าไหร่กำไร 1,500 แล้วจ้ะ 1,500 1,600 เกินเป้าแล้ววันนี้ <laughs> ไปดิครับผม เข้า free spin มารอบนี้นะเอานะเอาสักหน่อยมันต้องเอาสักหน่อยเลยนะครับ ไปยาวๆฮะ10หมุน10 free spin ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ เอากดไม่ไป <laughs> เมาส์พังแล้วเหรอ ไปครับ เรามาดูว่าบวกถึงพันไหมเรามารวมนะ ที่เข้า free spin เนี่ยอย่าเกลือนะโอ้โหดูทรงเกลือว่ะ
五条。
มาแล้วดอกแรกคูณ3โอ้ยเจ้าเชื่อมไม่มีโอ้ ขออีกสักหน่อย อย่านั้นละสวยงาม2 3แบบนี้ชามโบะโบมไปดิ52โอ้โหเอาบวกน้อยแท้เว้ยบวกน้อยแท้ โอ้โห โอ้ยอยากเกลือนะแถว3ไปร่าไวมีต่ออยู่นิดหน่อยเป็น12 บาทก็เอามาชั่วโมงนี้เฮ้ยโอ้ เอาดิ โอ้ยไม่เอาขอยังได้อยู่ ไปขอดันให้สุดแล้ว2 3ไปร่าไวจังหวะนี้คูณ6โบมไปดิ54 บาทนะเอาเรื่อง2 กับ 3มันต้องอย่างนี้ครับผมไปดิ นึกว่าจะมาต่อแม่เอ้ย โอ้ มาเหลือไอ้หมุนสุดท้ายครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวหมุนสุดท้ายเอาดิ โอ้โหวันนี้ลุ้นเหนื่อยโอ้โหเล่นทุนน้อยเนี่ยถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มมาตอนนี้บวก 2,000 ไปเรียบร้อย ทุนน้อยมันก็เอาเรื่องได้เหมือนกันนะเปิดมาแค่500แค่นั้นเองฮะ เอาดิครับผม พอแค่นี้แหละไม่ไปต่อไม่เสี่ยงอะไรใดๆทั้งสิ้นบวกก็ดี ไม่บวกไม่เป็นไรแต่บวกก็ดีกว่า <laughs> นะครับโอเค เอ้าสำหรับกิจกรรมในวันนี้คือกิจกรรมทายผลเลขท้าย2ตัวนะครับโดยไม่นับจุดทศนิยมฟังให้ดีนะทายผลเลขท้าย2ตัวโดยไม่นับจุดทศนิยมส่วนรายละเอียดของกิจกรรมทั้งหมดจะอยู่ใน Twitter หรือ X ของแอดเจมส์หินติดล้อ search ได้เลยแอดเจมส์หินติดล้อรายละเอียดกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดและบอกสักนิดหนึ่งว่าทำตามกติกาให้ครบทุกข้อคุณมีสิทธิ์เข้าระบบสุ่มของเจมเพื่อรับรางวัล True Money ทันทีอย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้เจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
这班嘛。